ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวย ก็สิมา รีวิวสูตร นะครับให้เบิ่ง สูตรนี้ประกบกันแล้วลงตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีเลขมา ถอดเอานะครับ ประกบกัน ได้ชุดเต็มๆนี่สิบหกชุดนะครับมีชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งกับแปดตัวชุดที่สองกับแปดตัว เสร็จแล้วก็มีเลขมาถอดเอาครับ ถอดเอานี่หมายความว่า ในแปดตัวชุดที่หนึ่งนี่ถอด ก็สิเหลือลดลงมาอยู่ประมาณ สองหรือสามตัวหรือสี่ตัวประมาณนี้ครับบ่เกินนี้ ชุดที่สองคือกันครับ เพราะว่าความสำคัญอยู่กับเลขวิ่งเลขถอด เอาเป็นสูตรสำเร็จเฮ็ดไว้แล้วล่ะครับ ชมโครงสร้างสูตรมันเลยครับ ตามผมมาเลยครับเลย สูตรบนนะครับอันนี้ตั้งไว้เป็นตัวอย่างครับ ตั้งเป็นตัวอย่างนี่หมายความว่า ถ้าเลขออก สมมติว่าออกห้า เจ็ดเก้า เก้าหลักหน่วยเนาะ ก็สิเขียนเก้าแบ่งเลขออกเป็น หกกลุ่มครับกลุ่มละสองตัว เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด นะครับพอแบ่งเลขได้กลุ่มมาแล้ววันนี้ก็ที่ เอาเข้าโครงสร้าง นะครับ หลักศูนย์ก็แบ่งได้ตามนี้นะครับหลักหนึ่ง หลักสอง หลักสาม หลักสี่หลักห้า หลักหกหลักเจ็ด หลักแปดแบ่งตามนี้แหละครับ พอแบ่งเสร็จเราก็มาเข้าสูตรนะครับ ขออนุญาตหยิบ ที่เฮ็ดไว้แล้วนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้แล้วว่าการเข้าสูตรเข้าแบบใดนะครับ อยู่ทางถนนนะครับ รถหลายได้ยินเสียงรถนะครับ มาเบิ่งครับ หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่นะครับ เลขออกงวดที่แล้วแปดหกหนึ่ง ล่างหนึ่งเจ็ดนะครับ เอาเกาหลักหน่วยมันนี่ละมาคำนวณนะครับ มาเบิ่งครับ แปดหกหนึ่ง สั้นจากหน่อยนะครับเด้อ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ตั้งไว้แล้วนะครับ พอตั้งไว้แล้วเขาก็จับคู่ประกบกันนะครับบ่ยากนะครับ มันที่มีสองห้อง ห้องที่หนึ่ง กับห้องที่สอง ห้องที่หนึ่งประกบกันแล้วนะครับก็จะได้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ด ได้เลขแปดตัวครับกลุ่มที่สอง ได้สี่สามสี่สี่ห้าสามห้าสี่ สี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์นะครับ กลุ่มที่หนึ่งที่สอง เดี๋ยวขออนุญาตขีดจังหน่อยนะครับเนาะ ขีดไว้แล้วครับบ่งามปานใดดอกเอาหนึ่ง กลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง เอาเลขมันสิเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแหละครับบ่กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองนะครับ เฮาสิมีโตมาคัดอีกครับ โตมาคัดนี่ เฮาก็เอาดึงมาจากสูตรใหญ่มานี่แหละครับนี่ ตัวมาคัดอืม นี่แหละครับตัวมาคัดนะ หน่วยหนึ่ง มาเบิ่งผมพาเบิ่ง หลักหน่วยบนหนึ่ง ตัวคัดก็คือหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ แถวที่สองครับสี่ห้าหกเจ็ด ก็คือหน่วยหนึ่ง ก็เป็นเลขวิ่งสี่ห้าหกเจ็ด ตัวคัดตัวที่สามนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง มาจากแสงมาจากหลักสิบครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง อันนี้เป็นรหัสมันครับหลักสิบหกได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง เอาเลขสามแถวเนี่ยมาคัดคัดออกครับคัดออกนี่หมายความว่า ตัวใดมีในนี่ เขาเอามาเลยดึงลงมาเลยครับ เขาสิดึงเลขได้กลุ่มละสี่ตัวครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ด สี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ดึงลงมาอีกครับ คัดลงมาอีก ได้หนึ่งหก ได้หนึ่งเจ็ดได้สองเจ็ด ข้างนี่ได้สี่เก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวที่มันขาดหายไปคือห้าเก้าครับ กับสองหก นะครับมาสำหรับเลขวิ่งนะครับ ถอดจากตรงนี้แหละครับรหัสตรงนี้แหละ ได้วิ่งสี่เจ็ดนะครับ สี่สิมาเข้า กลุ่มที่สองครับมีสี่เก้าสี่ศูนย์มีเท่านั้น เหลือสองตัวเท่านั้นครับ อ่าเจ็ดสิมาเข้ากลุ่มที่หนึ่งครับ คือหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดครับผม หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ด อ่าแล้วก็สิมีเลขตัวยืนยันอีกครับ เบิ่งเบิ่งมุมนี้นะครับเด้อตัวยืนยันครับ แปดหกหนึ่งอ่าแปดหกหนึ่งเห็นไหมครับแปดหกหนึ่ง เอาหลักร้อยคูณบวกหลักสิบแปดบวกหกได้สีแดงนะครับเป็นสิบสี่ สี่ห้าหกเจ็ดเลขสีมาตัวหนึ่งกันครับ ถ้าเอาหลักสิบบวกหลักหน่วยได้ ได้เจ็ดครับเดินมาสี่ตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลขก็สิมาตัวหนึ่ง อ่าแปลกที่พ่อแม่พี่น้องมันชนกันอยู่ที่เลขเจ็ด ชนกันที่เลขเจ็ดก็แสดงว่า เฮาวิ่งไว้แล้วสี่กับเจ็ดนี่ เฮาต้องให้ความมั่นใจว่า เจ็ดมีน้ำหนักกว่าสี่ครับ ถ้าเจ็ดมีน้ำหนักกว่าสี่มีเลขแค่สองตัวเท่านั้นครับ ที่จะมาเจ็ดก็คือมีหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดนะครับ ผลออกหนึ่งเจ็ด นะครับ ตรงตัวเลยครับ อันนี้คัดเหลือหน่อยชุดอันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเลข หน่อยชุดเด้อครับเด้อ อ่าการเฮ็ดก็ เฮ็ดเป็นก็บ่สลับซับซ้อนหรอกครับขึ้นอยู่กับผู้เข้าใจ อ่าสูตรนี้ บ่ค่อยเห็นในท้องตลาดกันหรอกครับ อ่าสูตรของปู่เยี่ยมเองนะครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับผมเฮ็ดไว้แล้วครับงวดนี้ก็ได้ เฮ็ดแบบเดียวกันนั่นละครับ สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ เลขออกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมผ่านไปนะครับเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สองเก้าเลขล่างนะครับ อ่าตั้งโครงสร้างขึ้นมาแล้วครับเจ็ดกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกนะครับ อ้าวฟังทั้งนี้ฟังอันนี้ผมตั้งไว้เทียบซื่อๆหรอครับนี่ ตั้งจากเลขหนึ่งครับหลักสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าบานี้ประกบกันครับ สีได้เลขมาสองกลุ่มเพื่อนครับ เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสาม สามสองสามสาม สี่สองสี่สามนะครับ อ่ากลุ่มนี้ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งหก พอได้ออกมาแล้ว เฮาสิมาคัดนะครับ คัดเฮาก็ได้เลขออกมาก็คือเจ็ดศูนย์สามหกนี่เอามาคัด ออกจากกลุ่มนี้แหละครับ เจ็ดศูนย์สามหก เจ็ดศูนย์สามหก คันเฮาคัดนี่ มันสิได้ เจ็ดสามแปดสาม เออเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสาม สามสองสามสาม สี่สาม เลขสิขาดเอาไว้สองตัวแล้วครับ คือแปดสองกับสี่สอง เจ็ดศูนย์สามหกอ่ะศูนย์หนึ่งสองสามมาคัดบาทนี่ครับ สองสามติดเบิดครับสองสาม ปรากฏว่าสูตรชนกันคือศูนย์หนึ่งสองสาม เลขศูนย์หนึ่งสองสามนี่ต้องมาครับ ตัวใดตัวหนึ่ง มาแค่หนึ่งตัวครับ ศูนย์หนึ่งสองสามเอามันชนกันยังสี่เขาจะจับตัวใดล่ะครับตัวตัดสินใจอยู่พี่ครับ อ่าเบิ่งแกนี่นะครับห้าหนึ่งเจ็ด เอาวีกันลงมานี่แปลว่าบวกกันนะครับ ห้าวีกับหนึ่ง แปลว่าห้าบวกหนึ่ง ก็คือร้อยบวกสิบนะครับได้สีแดงหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดหลักสิบ วี เจ็ด วีกันครับ หนึ่งกับเจ็ด วีกันได้แปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งยืดไปสี่ตัวแล้วครับ เลขชนแปดเก้าครับบาทนี่ มาเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง ชนแปดเก้า ถ้าเลขชนแปดกับเก้านะครับ มีแปดสองแปดสาม ศูนย์เก้าหนึ่งเก้ามีเท่านั้นครับ นะแต่ว่า ผมยังบ่สรุป นะครับผมยังบ่สรุป เป็นยังผมบ่สรุปนะครับ ผมค้างไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ข้างละสิบหกตัวเออ ข้างละแปดตัวก่อนครับ กลุ่มหนึ่งกับแปด กลุ่มสองกับแปด แต่ว่า ผมท่านผู้ชมก็คงจะพอเห็นตัวเลขแล้วนะครับว่า ตัวใดสิเดินมานะครับ ในงวดนี้นะครับ ตัวใดสิเดินมานะครับ พอเห็นแล้วล่ะ เพราะว่าโตโตวันวีกันนี่มันยืนยันนะครับว่า ยืนยันว่า แปดเก้ามันชนกันเห็นบ่เลขที่เขาวีกันไว้นะ คืองวดก่อนหางวดก่อนเบิ่งงวดก่อนเทียบให้เบิ่ง งวดก่อนสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ มันวีกันตัวใดครับ มันชนกันคือเจ็ด อ่าแต่ว่าฝั่งนี่มันชนอ่างวดนี้มันชนกันที่แปดกับเก้า อ่าก็พอยืนยันได้นะครับ ถ้าแปดมาก็ต้องแปดสองแปดสามนะครับ ถ้าเก้ามาก็ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าครับ มันได้น้อยชุดกลับที่ละครับ ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง ตัวเดียวก็ถือรางวัลที่หนึ่งได้ครับผม อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้รับชมนะครับ รอคลิปที่สองนะครับ สูตรนี้ผมจะค้างไว้ซ้ำนี้ สนับสนุน สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อืม ไม่ส่งเสริม ในสิ่ง ในแนวทางที่ผิดกฎหมาย นะครับ แล้วก็สนับสนุน อ่าให้เป็นแนวทางนะครับ และการบันเทิงนะครับ เอาเบิ่งไว้เพราะเป็นแนวทางเพราะเป็นการบันเทิงนะครับเด้อ คอยติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมลาพาจากนะครับ อ่าซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ ปู่เยี่ยมนะครับ ปู่เยี่ยมสิลงหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้นำอ่า ถ้าหากว่ามี เอฟ ซี มีแฟน คนใดเพิ่นสนใจ อยากถามเพิ่มเติมสอบถามได้ครับ ครับ ปู่เยี่ยมกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ